มาครับคุณผู้ชมใครที่หา Toyota Corolla Altis นะครับสีขาวมุกหล่อๆแบบนี้นะต้องคันนี้เท่านั้นคุณผู้ชมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับเป็นเบนซินล้วนนะไม่มีไฟฟ้านะครับต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะฮะรถหน่วยงานประวัติศูนย์เช็คระยะตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกนะครับคันนี้ราคาดีด้วยจะฟรีดาวน์ผ่อนเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ผมพาไปรับชมคุณผู้ชมรถสภาพสปามาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะสปาส่งมอบอีกทีหลังส่งมอบอีกทีนะครับใครที่อยากได้ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ตามผมไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้พวกผมเซลล์หนวดทอโต้อยู่แล้วเช่นเคยคุณผู้ชมนะครับวันนี้นะฮะใครที่หาอัลติสรถในตำนานอึดถึกทนดีไซน์โฉมใหม่ล่าสุด All New ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับต้องคันนี้เท่านั้นนะฮะสีขาวมุกเดิมโรงงานคุณผู้ชมนะครับแล้วเป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์เช็คระยะตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกนะฮะสภาพจะสวยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ผมพาไปรับชมกับราคาเนี่ยตั้งขายเนี่ยมือหนึ่งเก้าแสนหกนะคุณผู้ชม เก้าแสนหก เก้าแสนเจ็ด แต่วันนี้ผม เหลือมือสองมาที่ทอโต้นะเหลือเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วฟรีดาวน์จัดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลก็เป็นรถหน่วยงานไม่ถือว่าใช้เยอะนะไมล์ก็พอสมเหตุสมผลอยู่ผู้ชมนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่าสวยแค่ไหนนะฮะมาเริ่มต้นต้นด้วยที่ตัวไฟด้านหน้าก่อนเลยคุณผู้ชมนะครับ ที่พิเศษกว่าตัว หนึ่งจุดหก เนี่ยจะเป็น Daytime Running Light ที่มีสองชั้นแบบนี้นะครับเห็นไหม สองเส้นแบบนี้เป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์เลนส์ลูกแก้วขนาดใหญ่นะครับเพิ่มความสว่างไสวมากกว่าเดิมนะฮะกว่าหลอดฮาโลเจนแน่นอนนะครับไฟเลี้ยวก็ยังคงเป็นหลอดฮาโลเจนดูแลได้ง่ายคุณผู้ชมนะครับดีไซน์ทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเลยไฟตัดหมอกคู่ล่างไม่มีมาให้นะครับรุ่นนี้นะเดิมโรงงานแต่ว่าถ้าใครอยากได้เนี่ยเดี๋ยวผมเบิกศูนย์ของโรงงานมาให้นะครับเดี๋ยวติดเพิ่มให้อยู่แล้วคุณผู้ชมนะครับของแถม warranty เนี่ยผมมีให้เพียบอยู่แล้วนะครับติดต่อหาผมเซลล์หนวดได้เลยนะฮะเลขทะเบียนสองเก้าศูนย์สองกรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปเลยกระจังด้านหน้านะครับผมสีโครเมียมสวยๆแบบนี้นะฮะฝาโปร่งผิวพรรณสันเหลี่ยมค่อนข้างสวย สีบางๆเลยคุณผู้ชมนะครับเสียงบางแบบนี้นะฮะรถนะไม่มีตำหนิติเตียนใดๆคันนี้สวยมากจริงนะครับรอยต่อตัวรถเนี่ยแนบสนิทเลยคุณผู้ชมสังเกตดูโครงสร้างนะครับผมต้องเกรด A แบบนี้นะครับกระจกเดิมแท้ปั๊มโตโยต้ามาคุณผู้ชมเห็นไหม กระจกเดิมนะแล้วก็ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันด้วยนะครับกระจกไฟฟ้า เปิดปรับพับไฟฟ้าแล้วเป็นจอยสติ๊กนะครับผมคิ้วขอบโครเมียมนะฮะตรงขอบกระจกเนี่ยยังไม่เป็นสนิมเลยนะครับมือเปิดโครเมียมผู้ชมนะครับด้านข้างตัวรถเนี่ยผิวพรรณสันเหลี่ยมค่อนข้างคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยตัดไม่มีรอยแต่งมารถเกรด A ผู้ชมนะครับดูง่ายแน่นอนเดี๋ยวคันนี้ผมพาไปดู สภาพด้วยว่าทำไมถึงได้เกรด A นะครับคันนี้ หนึ่งจุดแปด นะฮะกระจกมี blind spot monitor มาให้แล้วนะครับแจ้งเตือนมุมอับสายตานั่นเองนะครับให้ดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนคุณผู้ชมนะฮะ โหแกะแน่นนะแสดงว่าไม่เคยแกะนะคุณผู้ชมให้ดูนะครับ สปอตเม็ดอาร์คนะฮะพวกนี้สวยเลยนะครับเนี่ยเรียงกันเป็นเม็ดแบบนี้เลยคุณผู้ชม นี่นะครับ ต้องบอกเลยว่ารถโครงสร้างเกรด A ดูง่ายจริงๆนะฮะซอกนงซอกน็อตนะครับผมไม่มีรอยขันรอยถอดตรงพื้นนะฮะไม่มีรอยขีดรอยข่วนมาเลยนะครับแผ่นเพจนะครับเลเบลเดิมคุณผู้ชมนะฮะผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นะครับผมแล้วก็จะซอกน็อตนะฮะเสาบีไม่ถอดไม่ขันเบอร์สิบเอ็ดคุณผู้ชมนะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยจริงนะฮะโครงสร้างตัวรถเนี่ยเกรด A แน่นอนนะครับแผงประตูด้านในเนี่ยนะฮะสีดำนะครับ เป็นโนแบ็กมาเลยนะครับมือเปิดตรงนี้นะฮะไม่มีชำรุดฉีกขาดตัวนี้จะเป็นหนังหมดเลยวัสดุค่อนข้างดีคุณผู้ชมเดินด้ายสีขาวนะฮะ ฟิล์มนะครับติดให้เป็นลูมิน่าไปแล้วรอบคันนะคุณผู้ชมไม่ต้องไปหาติดเพิ่มนะฟิล์มคือของดีละลูมิน่านี่ก็ของดีระดับหนึ่งนะนะคุณผู้ชม ซีลยางนะครับซิลิโคนหรือว่าตัว เอ่อสปอร์ตเมทัลเองเนี่ยเดิมแน่นอนนะครับสีขาวเนี่ยเป็นสีขาวมุกนะสำหรับ Toyota Altis นะฮะไม่ใช่สีขาวจืดชืดธรรมดานะคุณผู้ชมโดนแดดเขาจะเป็นประกายมุกนะแล้วก็คันนี้มีแอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ข้อดีของ Altis เลยคือ แถวสองเนี่ยนั่งสบายมากๆนะครับมันกว้างมากๆแล้วเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังหมดเลยคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะนุ่มนะ นะครับ โครงสร้างแท้ดูง่ายคุณผู้ชมรอยคีบ robot ก็ยังอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม สังเกตดูรอยคีบ robot ตรงนิ้วโป้งผมนะ นี่ยังอยู่เลยอันนี้คือรอยมาจากโรงงานเลย นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นเบาะหนังเดินด้ายขาวมาสวยๆแบบนี้คุณผู้ชมแล้วก็ตัว ที่วางแขนพักศอกเนี่ยมีมาให้ครบแล้วนะครับกระเป๋าจิงโจ้นะฮะมีมาเหมือนกัน นะครับเป็นหนังหมดมีล็อกดงล็อกเด็กกันเด็กเปิดประตูให้เรียบร้อยสครับเพจตรงพื้นนะครับสวยๆแบบนี้นะฮะ เส้นสายตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าคมจริงๆคุณผู้ชมนะครับแล้วดูหลังคงหลังคานะฮะ นี่ แน่นๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มมาเลยตัวเบรกนะครับเป็นดิสเบรกหน้าหลัง เอ บี เอส นะคุณผู้ชมล้ออาจจะมีร่องรอยการ โดนมาบ้างนะครับหมายถึงโดนขอบฟุตบาทนะคุณผู้ชมเนี่ย นะครับแต่ตรงนี้เดี๋ยวผมขัดเงาให้ปัดเงาให้คุณผู้ชมนะครับยางนะฮะสองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคุณผู้ชมนี่ ยางปี ยี่สิบสี่ ดอกร่องยางเหลือหนาลึกเลยเป็นยางยี่ห้อเออเดี๋ยวผมดูนะดันลอปนะครับผม เอ็กซ์ พี Sport นะครับโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆคุณผู้ชม ซุ้มล้อโป่งล้อคมๆแบบนี้นะฮะ รอยต่อตัวรถแนบสนิทคุณผู้ชม นี่ด้านท้ายถือสวยแบบนี้เลยนะฮะไฟเป็นลาย guiding ด้วยนะครับเป็นเส้น แอล อี ดี นะฮะ ไฟลงไฟเลี้ยวติดครบสมบูรณ์นะครับ ด้านหลังมีผิวพรรณโครเมียมเนี่ยตัวท้ายตัวนี้เพิ่มมาเพิ่มความแบบ luxury เพิ่มความสวยงามโดดเด่นเป็นสง่าคุณผู้ชมดูด้านท้ายสินะฮะโอ้โหสวยจริงนะครับอันนี้คือเดิมจากโรงงานนะ โลโก้ Corolla Altis นะครับเซ็นเซอร์กะระยะนะครับเซ็นเซอร์ถอยนะติดมาให้ สองจุดสอง ตำแหน่งฝาโป้งนะครับผม เดิมๆนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างแล้วแผงผนังด้านในนะครับผมก็เป็น เรื่องของผ้าอย่างดีผ้าสักหลาดนะครับผมไม่มีขาด ตัวยางอะไหล่แม่แรงมีให้ครบคุณผู้ชมนะให้ดูด้านล่างนะครับซีลทำมะพร้าวเดิมๆเลย นะฮะ สวยมากๆนะครับคันนี้ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆนะครับรางน้ำสปอตเม็ดอาร์คนะครับผมสวยๆแบบนี้ ฝาโปร่งน็อตยึดไม่มีถอดไม่มีขันคุณผู้ชมไฟเดิมแท้ไทยโคยโตะนะฮะ อันนี้คือเดิมมาจากโรงงานนะเนี่ยให้ดูเส้นสายเนี่ยเนี่ยรู้เลยคุณผู้ชม รถเดิมไม่เดิมเนี่ยนะครับ เนี่ยน็อตยึดสองข้างนะฮะ ไม่ถอดไม่ขันไม่ขยับเลยนะครับ อันนี้คือรถเดิมจากหน่วยงานนะปลดระวางมานะครับหมดสัญญาเช่า สี่ห้า ปีเขาจะปลดมาทีหนึ่งคุณผู้ชมเขาก็จะปลดรถ เนี่ยรถ สี่ห้า ปีเขาจะไปเอารุ่นใหม่รุ่นเก่าเขาจะปลดทิ้งนะครับแล้วก็ข้อดีของรถหน่วยงานเนี่ยคือเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับดูแล มีให้ตลอดประวัติการซ่อมการเข้าศูนย์เปลี่ยนอะไรไปบ้างพวกนี้เขาเก็บไว้หมดนะครับเป็นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งข้อที่ประกอบการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะ นะครับเพราะว่าถ้าเทียบกันกับรถบ้านนะครับเจอคนใช้รถรักรถจริงๆเนี่ยมันก็ดีไปแต่ถ้าไม่เจอล่ะคุณผู้ชมนะครับคนเราจะมีสักกี่คนที่ดูแลรถตลอดส่วนใหญ่นะครับผมมีประมาณผมพูดกล้าพูดเลยนะ มีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่ดูแลรถเปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกระยะตามรอบตามศูนย์ตลอด มีน้อยมากๆนะครับผมส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูแลนะครับขับอย่างเดียวแต่รถบริษัทหรือว่ารถหน่วยงานเนี่ยเขามีการดูแลตลอดนะครับมันเป็นข้อกฎหมายบังคับของเขานะฮะให้ดูตัวบงตัวเบาะปีกเบาะนะครับไม่มีล้มเบาะคนขับเนี่ยปรับพับไฟฟ้าคุณผู้ชมนะครับเทียบเคียงกับ Civic ได้เลยนะครับ Altis นะเพราะว่า อัตราการเร่งดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ Altis เนี่ยจะประหยัดกว่าด้วยเครื่องทนไม่จุกจิกไม่งอแงเหมือน Civic นะครับผมขออนุญาตเข้าไปในตัวรถเลยละกัน นะ เหยียบเบรกนะครับแล้วกด สตาร์ทได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นกุญแจ Smart Entry Keyless แบบนี้ละ นะครับผมก็กุญแจอยู่ข้างตัวก็กดสตาร์ทได้เลยคุณผู้ชม นะครับ ตัวนี้ หน้าปัดหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอสีแบบ ที เอฟ ที นะครับมาตรวัดเรือนไมล์มาตรวัดความเร็วเนี่ยจะเป็นสีนะครับแบบนี้นะขออนุญาตปิดประตู นะครับนี่จะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที แบบนี้คุณผู้ชม บอกสถานะหมดนะฮะตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเนี่ย แจ้งเตือนการออกนอกเลน ระบบเครื่องเสียงบลูทูธเชื่อมต่อได้หน้าจอตรงกลางนะครับ Blind Spot Monitor แจ้งเตือนการชน อาร์ ซี ที เอ สามารถปิดเปิดได้หมดเลยคุณผู้ชมนะครับนี่หน้าจอควบคุมได้ที่ปุ่มนี้นะฮะ เป็นไง cruise control มีแล้วนะครับผม ก็ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับเมื่อเดินทางไกลเนาะไฟสูงต่ำปรับได้ห้าระดับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีสองโหมดด้วยนะโหมดเนาะสปอร์ตนะครับ และก็โหมด normal นะครับถ้าโหมดสปอร์ตเนี่ยกดปลายไฟหน้าปัดจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับไว้เวลาเร่งนะครับเร่งแซงนะโหมดสปอร์ตนี่ช่วยได้เยอะเลยคุณผู้ชมเลขไมล์นี่เข้าศูนย์เช็คระยะมาตลอดนะครับเข้าศูนย์โตโยต้ามา เพิ่งเข้าไปเองนะครับคันนี้ไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็หน้าจอตรงกลางเนี่ยนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผม เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ยู เอส บี ได้นะครับมีกล้องถอยให้ในตัวนะครับผมกล้องถอยนี่ก็เดิมโรงงานเส้นบอกระยะนะครับผมเมนูภาษาไทยครบเลยอันนี้คือเดิมจากโรงงาน แอร์เป็นระบบออโต้ผู้ชมแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนไล่ฟงไล่ฝ้าระบบ heat heater นะครับในในรถนะฮะปุ่ม push start จะอยู่ทางด้านซ้ายมือผู้ชมนี่ wireless charger มีมาให้นะครับชาร์จโทรศัพท์ไร้สายนั่นเองนะครับแค่วางโทรศัพท์ไว้ก็สามารถที่จะชาร์จแบตได้แล้วนะครับคอนโซลด้านล่างตรงกลางเนี่ยนะฮะมีกันลื่นกันไถลให้นะครับโหมดสปอร์ตควบคุมได้ นะฮะหัวเกียร์หุ้มหนังนะครับมาเป็นเกียร์ซูเปอร์ ซี วี ที เจ็ด จังหวะคุณผู้ชมนะครับอัตราการเร่งดีแล้วแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้านะครับเบรกมือเป็นไฟฟ้ามาพร้อม auto brake hold แบบนี้ นะฮะที่วางแขนพักศอกก็จะได้เป็นหนังแล้วด้านในจะเป็น ยู เอส บี กับ Outlet Charge นะครับ สบายคุณผู้ชมแล้ววัสดุค่อนข้างหรูนะ นะครับไม่เหมือนแท็กซี่นะครับคุณผู้ชมคันนี้ เอกสารคู่มือเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะครับลำโพงมีให้หกตำแหน่งด้านหน้าสี่ด้านหลังสอง เครื่องเสียงดีมากนะครับแล้วก็ตัวนี้ ประหยัดน้ำมันเนี่ยนะครับประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด โลลิตรเลยนะนะครับตัว หนึ่งจุดแปด เนี่ยนะฮะก็อัตราการเร่งดีเครื่องดีไม่จุกจิกไม่งอแงแล้วก็ที่สำคัญเลยระบบความปลอดภัยเขาเยอะมากมีแอร์แบ็กให้ถึงเจ็ดใบนะครับรอบคันรถเลย นะฮะก็เหมาะสำหรับเป็นรถคันแรกของใครหลายคนนะผมพูดจริงนะครับเพราะว่า Altis ทำออกมาได้ค่อนข้างปลอดภัยนะครับดีไซน์ก็ดีช่วงล่างก็โอเคเป็น ที เอ็น จี เอ แล้วนะครับมาพร้อมเหล็กกันคงกันโคลงมาครบเลยปีกนกอิสระมาเต็มนะครับให้ดูห้องเครื่องนิดนึงนะฮะออปชั่นเนี่ย นะครับผมว่าครบแล้วนะไม่ต้องไปหาใส่อะไรเพิ่มแล้วคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมแถมไฟตัดหมอกไปเนี่ยจบเลยนะครับ ให้ดูเครื่องยนต์นะฮะ อ่ะมา เครื่องยนต์หนึ่งร้อย หนึ่งพันแปดร้อยซีซีคุณผู้ชมนะครับใช้รหัสรหัสเครื่อง สอง แซด อาร์ นะฮะให้ดูฝาโครงฝาเครื่องนะซีลซิลิโคนหรือว่าอะไรต่างๆยังไม่เคยแกะ mark สีอยู่เดิมครบแท้นะครับสายเสยนะฮะเดิมๆเลย ตัวแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมถอดมาเช็คให้เบ้าโช้คนะครับผมพวกนี้สวยหมดโครงสร้างปีกนกซ้ายขวาคุณผู้ชมดูได้เลยนะครับไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีร่องรอยการทำสี นะครับ สายพงสายพานยางรองแท่นเครื่องแน่นๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ เดิมโรงงานอันนี้คือ ซิล จากโรงงานนะครับผมแผ่นกันความร้อนนะครับรูระบายอากาศสวยๆแบบนี้ฝาปั๊มโตโยต้ามา ฝานี่น่าจะแกะเคมสีคุณผู้ชมนี่ นะครับเคมสีมาแน่นอนนะฮะแต่เคมประกันแน่นอนตรงนี้นะครับสีสวยเลยนะฮะมีแค่ฝาแกะไปเคมสีแค่นั้นเองคุณผู้ชมนะครับผมก็อาจจะทำหล่นบ้างทำอะไรของหล่นใส่ฝาโปร่งบ้างนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับรถมือสองควรจะต้องมี นะฮะก็มีตรงไหนผมแจ้งรายละเอียดหมดคุณผู้ชมใครสนใจนะครับกับรถคันนี้ หนึ่งจุดแปด Sport ติดต่อหาผมเซลล์หนวดทอโต้ได้เลยเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์หกสี่ แปดสี่สาม หกห้าแปดเจ็ด ผมเซลล์หนวดยินดีให้บริการนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วคุณผู้ชมคันหน้าคันต่อไปจะเป็นรถอะไรยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ